เรียบร้อยแล้ว Alphard Hybrid ปี 2013จน2014 นะผมเสียดายนะ ถ้า 15 เนี่ยจะได้จอดำด้วย แต่ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้ว รถคุณหมอมาส่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยเขาขับมาไงวะ
ยืนขับ
ทุย อย่างนี้แหละ พวกมึงแม่ง กูยังไม่ทำมาละหายเลย ถอดกันหมดละ 210,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับ และที่แท้ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ เปลี่ยนแบต Hybrid แล้วที่ศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนแบตเมื่อตอนเดือน 7 ปี 67 ใครมองหานะครับ รถไมล์แท้ที่เข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานเลยจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนแบตทั้งระบบเลย ตัวส่งกำลังลูกแบตอะไรเปลี่ยนไปให้หมดเรียบร้อยเลยนะครับผม 13.14 เบาะมิกกี้เมาส์นะ มันเร่งอ่ะเพราะว่าเราพวกนี้นะมันรถนางเอกอยู่แล้ว เราก็เลยต้องเร่ง เดี๋ยวตอนเนี้ยถ่ายเสร็จปุ๊บนะ ผมก็ส่งไปทำสีเลยนะครับผมตอนนี้เบาะส่งไปทำแล้วทุกชิ้นเลยปรุงให้ใหม่หมด ตัวรถนะใส่ยางมายังปีใหม่ๆอยู่เลยปี 2023 ยางใหม่ๆนะครับผมยางมิชลินใหม่ๆนะครับผมฝาท้ายไฟฟ้า Hybrid แท้ๆนะครับผมชุดแต่งอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะโล่งดีว่ะโล่งตับใช่เราถอดอย่างนี้เลยทุกคันอยู่แล้วนะครับผมเก็บงานทุกชิ้นทุกรายละเอียดนะครับรวมถึงเมื่อกี้ที่แกถ่ายไว้ก็คือคอนโซลเนาะเห็นเรียบร้อยแล้ว ตัวรถ body สวยกิ๊บไม่มีชนแม้แต่จุดเดียวนะครับผมและตรงนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษ ถ้าคนเล่นเนี่ยจะรู้กันเลยว่าเขาเรียกว่าลำโพงกี่จุดว่ากูจำไม่ได้แต่เป็นของอัลพายอ่ะ เป็นตัวพิเศษ นะครับผมก็คือมาจากญี่ปุ่นเลยนั่นเองคอนโซลเรียบร้อยแล้วเนียนกิ๊บ นะทุกอย่างลายไม้สวยงามเลยนะครับผมเรียกว่า ข้างหน้าแค่ไม่มีคนนั่งอ่ะก็มันมีคนขับแล้วก็คุณหมอแค่นั้นเองไปกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งตอนนี้เลยนะส่งไปเก็บสีแล้วรวมถึงเจ้าตัวเบาะเรือนต่างก็ส่งไปเก็บแล้วขอเวลาจากวันเนี้ย ไอ้เหี้ยจะบอกอาทิตย์เดียวก็ไม่ทันหรอกสัก2 อาทิตย์แต่ถ้าใครชอบใจแล้วนะรีบโดยด่วนผมเคยขายเป็นโครงเนี้ยเคยขายมาบ่อยมากนะครับผมและคันนี้ราคาแค่ 849,000 บาทเท่านั้นนะผมอย่าลืมว่าแบตเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะครับผมและเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้าโดยไม่ได้ลักลอบเปลี่ยนข้างนอกนะครับเปลี่ยนข้างนอกมันก็ 40,000 กว่าบาทนี่เปลี่ยนเป็นแสนนะแค่แบตอย่างเดียวนะครับผมเบอร์เดิมเลยครับ 0816196377 นะครับผมกับทุกช่องทางที่ซูเปอร์พีรถมือ2นะครับรวมถึงหน้าจอนะ add มาคุยขอรูปเพิ่มเติมที่แบบถ่ายไว้ก่อนถอดเบาะมันมีอยู่มาขอเพิ่มเติมไว้ได้เลยนะครับผมรวมถึงเข้าไปที่ซูเปอร์พีรถมือสองแล้วเนี่ยขอทุกกำลังใจนะผมกดให้เราทุกปุ่มเลยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาแล้วและรีบเก็บให้เลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันณวันเสร็จใครใจร้อนรีบโทรมาด่วนๆครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.